สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนระดับชั้นป.1 ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยต่อเลยเนาะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ขึ้นมานะคะ แล้วก็สมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูสอนเรื่องสระอะไรไปคะ สระอินะคะ สระอิมีรูปร่างเหมือนอะไรคะ เหมือนล่มนะคะ เหมือนล่มอยู่ด้านบนของตัวพยัญชนะหรือตัวอักษรนั่นเองนะคะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ 35 นะคะ เดี๋ยวมาทบทวนการอ่านกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้นักเรียนเปล่งเสียงอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เพราะว่าครูสอนอ่านแล้วเนาะหน้านี้ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนน่าจะพออ่านได้แล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ หออิหิ หิมะ ชาลี มาดูหิมะ ซออิซิ ดูซิ ดูซิ หิมะมีสองตา ชออิชิ ลาชินี ราชินี มาดูหิมะ ลออิลิ นาฬิกา ราชา ดูนาฬิกา มออิมิ มิมี 10 นาฬิกา มิมีหิมะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 36 นะคะ กะปิ มะลิ หิมะ คราวนี้นะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับมาที่หน้า 34 อีกครั้งหนึ่งนะคะ บทที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องของสระอินะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการอ่านเนื้อเรื่องกันนิดนึงนะคะ เรื่องนี้ชื่อว่า หนูมากะหนูมีนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ หนูมากะหนูมี หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมี หนีมาหา สระอา มาดูซิ เดี๋ยวเราอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ หนูมา กะหนูมี หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมี หนีมาหา สระอา มาดูซิ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 37 นะคะ หน้าที่ 37 นะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่มีสระอะไรคะ ตัวสระสีฟ้าๆนี้คือสระอินั่นเองนะคะ เป็นคำที่มีสระอินะคะ เริ่มจากคำแรกนะคะ วิธีการเขียนนะคะ เขาบอกว่าให้นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่าน หมายความว่าเราต้องเอาคำว่ากะกับคำว่าปิมาเขียนเรียงกัน ซึ่งเราจะไม่เว้นระยะห่างนะคะ เราจะเขียนติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ดูซิว่าคุณครูเขียนยังไง ดูคำแรกนะคะ คำว่ากะปินะคะ กะปิมีตัวอะไรบ้าง กอไก่สระอะนะคะ และปอปลาสระอินะคะ นักเรียนลากเขียนตัวอักษรให้ถูกต้องนะคะ กะปิคืออะไรลูก กะปิก็คือส่วนผสมที่ใช้ในการทำอาหารนั่นเองนะคะ คำต่อไปคือคำว่าบิดา คำว่าบิดาคือใครลูก คือพ่อนะคะ บิดาคือภาษาทางการหรือคำสุภาพนั่นเองนะคะ บิดาก็คือพ่อลูกนะคะ คำถัดมาคำว่าหิมะ นักเรียนรู้จักหิมะไหมคะ หิมะก็คือ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ หิมะก็คือก้อนคล้ายๆก้อนเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ที่ลอยมาจากท้องฟ้าเนาะ คำต่อไปนะคะ คำว่ากะทินะคะ กะทิก็คือ น้ำที่เราคั้นมาจากผลมะพร้าวนั่นเอง เรียกว่ากะทินะคะ เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะ เมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 กะปิ บิดา หิมะ กะทิ คราวนี้ยังอยู่ในหน้าที่ 37 อยู่นะคะ ด้านล่างนะคะ เขาบอกว่านำคำในแต่ละแถวเขียนเรียงกันดังตัวอย่างแล้วหัดอ่าน เขาให้เอาคำแต่ละคำเนี้ยค่ะ มาเขียนเรียงกันเป็นประโยคนะคะ มาเขียนเรียงกันนะคะ แล้วหัดอ่านเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่ม เขียนกันเลยนะคะ นักเรียนเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำแรกอ่านว่า มีกะปินะคะ เขียนว่ามีกะปินะคะ เมื่อนำเอาคำมาเขียนเรียงกันก็จะเกิดความหมายใหม่ลูกนะคะ เกิดความหมายใหม่ คำว่ามีกะปินะคะ ต่อมาคำที่สองเขียนว่าราชินีนะคะ ราชินี นักเรียนพยายามสังเกตนะคะ เวลาคุณครูเขียนตัวพยัญชนะคุณครูลากเส้นจากหัวไปหางได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนพยายามเขียนให้ถูกต้องเหมือนคุณครูนะคะ คำที่3อ่านว่า หามะลิ หามะลิ คำว่าหาก็คือการค้นหานั่นเอง ส่วนคำว่ามะลิก็คือดอกมะลินะคะ เมื่อเอามาเขียนเรียงกันก็จะเกิดความหมายใหม่คือคำว่าหามะลินะคะ คำต่อมาอ่านว่า นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกาคืออุปกรณ์ที่ใช้อะไรคะ ใช้บอกเวลานั่นเองนะคะ นาฬิกาคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการบอกเวลานะคะ คราวนี้นะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 38 นะคะ เขาบอกว่าหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านคล่องแล้วจึงจะระบายดาว 3 ดวงด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน ตามคุณครู1รอบก่อนละกันเนาะ พร้อมนะคะ บิดาจะ เวลาอ่านนะคะ ขอให้นักเรียนใช้นิ้วชี้ที่ หนังสือให้ตรงกับคำที่อ่านนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าคำไหนอ่านว่าอะไรนะคะ พาปิติ มาดูลา มะลิพา ชะนีมา จะทาสี ตาสีมา แกจะหา กะปิดี มาดูซี มีฝาชี มีกะลา คุณครูอยากจะฝากบอกนักเรียนนิดนึงนะคะ ถ้าคำไหนนักเรียนอ่านไม่ได้ให้ฝึกสะกด นักเรียนรู้แล้วว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรออกเสียงอะไรใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยสระนะคะ อย่างเช่นคำนี้ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่าอ่านว่าอะไร นักเรียนสะกดนะคะ บออิบิ ดออาดา จออะจะ แสดงว่าอ่านรวมกันแล้ว บิดาจะนะคะ คราวนี้นะคะให้นักเรียนอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะไประบายสีดาว3ดวงนะคะ บิดาจะ พาปิติ มาดูลา มะลิพา ชะนีมา จะทาสี ตาสีมา แกจะหา กะปิดี มาดูซี มีฝาชี มีกะลา ถ้าอ่านคล่องแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีดาว3ดวงด้านล่างได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ นักเรียน ดูในด้านล่างหน้าที่ 38 อยู่นะคะ ด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้หาสิ่งของทางซ้ายมือที่ซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ให้เจอ แล้วระบายสี เห็นสิ่งของด้านซ้ายมือตรงช่องสีฟ้านี้ไหมคะ เขาให้หาในรูปภาพแล้วระบายสีนะคะ นักเรียนจะหาเจอเหมือนคุณครูหรือเปล่า เดี๋ยวมาทำพร้อมกับคุณครูเลยดีกว่านะคะ คุณครูเจอแล้วรูปกระดูกนะคะ รูปกระดูกอยู่ตรงพงหญ้าด้านล่างนะคะ คุณครูระบายสีเหลืองนะคะ ต่อมาเป็นรูปอะไรคะ รูปส้อมนะคะ รูปส้อมนะคะ ต่อมาเป็นรูป ดวงไฟนะคะ คุณครูเจอแล้ว ดวงไฟ บางรูปคุณครูไม่ได้ระบาย อย่างเช่นดาวเนี่ย ดาวกับแก้วน้ำครูไม่ได้ระบาย นักเรียนไปหาระบายได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรูป เทนนิสนะคะ รูปลูกเทนนิส ต่อไปเป็นรูปดินสอ ดินสออยู่หน้ารถ ต่อไปเป็นรูปหมวกนะคะ รูปหมวกอยู่ด้านข้างของตัวรถ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ เครื่องบินนะคะ เครื่องบินอยู่ตรงซุ้มล้อของรถนะคะ ต่อไปเป็นรูปแอปเปิล แอปเปิลครูคิดว่าน่าจะระบายสีแดงเนาะ ต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปนกนะคะ มีบางรูปที่คุณครูไม่ได้ระบาย อย่างเช่นแก้วน้ำดาวทอฟฟี่นะคะ นักเรียนไปหาระบายให้ครบนะคะ อันนี้คุณครูก็ทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้เห็นนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนเอาสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ให้นักเรียนเขียนวันที่บรรทัดแรก ตัวเลขใช้เป็นตัวเลขไทย เพราะวิชาภาษาไทยนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้ให้ตรงด้วยไม้บรรทัดนะคะ เขาบอกว่าเขียนคำที่มีสระอิ 5 คำ ยกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างคำแรกคือคำว่ากะปินะคะคำว่าปิคือคำที่มีสระอินั่นเองนะคะ คุณครูเขียน 1 คำเนี่ย1 คำเนี่ยคุณครูเขียน 3 รอบนะคะกะปิกะปิกะปิ 3 ช่องเว้นวรรคนะคะ นักเรียนเขียน 5 คำนะคะ แล้วเขียนชื่อบรรทัดสุดท้าย จากนั้นขีดเส้นใต้นะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถ่ายส่งไลน์ส่วนตัวคุณครู สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ